นี่นะคะทุกคนขวดที่เราจะเอาไปขายนะคะแลกเงินเป็นคูปองนะคะแล้วเราก็สามารถเอาเงินจากคูปองนี้นะคะที่เราขายขวดได้นะคะไปซื้อของต่อได้ค่ะนี่คือขวดน้ำนะคะสำหรับ5วันนะคะคือเราดื่มน้ำกันเยอะมากเลยค่ะแล้วเราก็ดื่มแต่น้ำเปล่านะคะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนแมวเยอรมนี Lifestyle นะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเดี๋ยวแมวจะพาทุกคนไปซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะ เราจะไปแลกขวดกันนะคะ ก็คือขวดน้ำที่เราใช้แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะเป็นไงก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะไปกัน ร้านที่เราจะไป2ร้านนี้นะคะ ก็คืออยู่ใน EP 99 ค่ะทุกคน คือแมวเคยทำคลิปเกี่ยวกับร้านนี้ไว้แล้วนะคะ เพราะว่าร้านนี้คือมีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ EP 99 ค่ะทุกคน Nicht singen, ja, sondern whatever. Ja, ich hab dich. ผู้ชายกับขวดนะคะ ไปเราเอาขวดไปแลกกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่าที่นี่มีเครื่องแลกขวดด้วยนะคะ ทุกคนนี่คือเครื่องแลกขวดนะคะ ทุกคน ก็คือขวดนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้คือเราสามารถแลกเป็นเงินได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะคือจำนวนขวดนะคะ แล้วก็นี่คือราคาที่เราจะได้นะคะ นี่นะคะ เรามีทั้งหมดกี่ขวดเราก็ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เงินจากตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะปริ้นเป็นออกมาเป็นใบเงินให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะไปแลกที่เวลาเราจ่ายเงิน เวลาเราซื้อของนะคะ ทุกคน เก่งมากค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดเราได้3ยูโร50นี่คือเงินที่เราได้นะคะ ทุกคน เจ๋งไหมคะ แล้วเราก็มาเอาน้ำแพ็คใหม่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็มาเอาแพ็คใหม่นะคะ โอเค เราไปดูผลไม้กับผักกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ คือร้านแถวบ้านแมวเองนะคะ ก็เดี๋ยวแมวจะซื้อเป็นพวกสเต็กนะคะ ไปย่างนะคะ ทุกคนเป็นเนื้อสเต็กนะคะ นี่นะคะ เรามาดูเนื้อกันนะคะ นี่พวกมันเนี่ยนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปแช่แข็งนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ นี่เขานี่ของเกือบจะหมดแล้วนะคะเนี่ยนี่นะคะ หมูสามชั้นเอาไว้ไปทำกินนะเนื้อสเต็กค่ะทุกคน เดี๋ยวหาดูก่อนนะ ว่าจะเอาไหมนี่นะคะ ทุกคนดูนะคะ อันนี้สำหรับดูเหมือนเนื้อนะคะ แต่ไม่ใช่เนื้อนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เขาไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ เขาก็จะมีพวกแป้งพืชนะคะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับพืชนะคะ แต่ว่าทำเหมือนสีเหมือนเนื้อเลยนะคะสำหรับทำเบอร์เกอร์ค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็จะมีของให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะคะโอ้โหวันนี้คืออยากกินเนื้อย่างนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรามาดูหมูสับนะคะ ทุกคน เจอแล้วค่ะหมูสับนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแช่แข็งไว้ในแถบนี้นะคะเขาก็จะขายอาหารประเทศกรีกนะคะ ทุกคนแล้วก็รวมๆไปนะคะ แล้วก็บางวันก็มีอาหารเอเชียด้วยนะแล้วอันนี้ก็เป็นพวกแอลกอฮอล์ค่ะทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปEP 99 นะคะ ทุกคนว่าร้านนี้มีอะไรขายบ้างนะคะซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคนนี่นะคะ เดี๋ยวเราดูพวก ชีสแบบนี้นะคะ ไปทำสปาเกตตี้กันนะคะแม้จะทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าอบชีสนะคะค่ะแม้จะเอาไปทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะทุกคน วันนี้สามียอมเป็นสายเปย์นะคะ ซื้อหมูสามชั้นให้เราด้วยนะนี่นะคะสำหรับที่เราจะไปแช่แข็งนะคะ แล้วก็มีน่องไก่ด้วยนะคะทุกคนวันนี้สามีเปย์นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายเงินกันได้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะแมวก็มาดูถั่วเคลือบน้ำผึ้งกับเกลือนะคะ อร่อยนะคะ แต่ก็แคลอรี่เยอะอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเรายังออกกำลังกายอยู่ดูนะคะว่าเอาแต่ละอย่างนะคะ อันนี้คือป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลค่ะทุกคน อร่อยนะคะ แล้วก็นี่ด้วยค่ะทุกคน มันทอดกรอบนะคะ หรือว่าชิปนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะคนจ่ายเงิน ถึงบ้านแล้วค่ะเตรียมขนของออกได้แล้วนะคะนี่นะคะทุกคนของที่เราซื้อเนี่ยนะคะ ก็อยู่ในราคาที่วันนี้สามีแมวจ่ายไปก็70 ยูโรนะคะ ในวันนี้นะคะ แต่สามีแมวจ่ายตลาดอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ บางครั้งนะคะ หรือไม่ก็1อาทิตย์กว่าๆเราก็จะจ่ายตลาดครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ค่าครองชีพเราจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราอยู่กันแค่2คนนะคะทุกคน และนี่ก็คือห้องใต้ดินของแมวนะคะ ก็คือที่เก็บเสบียงอาหารของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนเราก็จะซื้อของมานะคะ ถ้าของยังไม่ใช้นะคะ เราก็จะเอามาเก็บที่นี่ก่อนนะคะ ทุกคนก็ยังมีของอีกเยอะอยู่นะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ยังมีอยู่นะ นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวอดค่ะ แล้วก็น้ำที่เราซื้อมานะคะ เราก็เอามาไว้ที่ห้องใต้ดินนี่นะคะ ส่วนเนื้อที่เราซื้อมาเนี่ยนะคะ เราก็เอามาแช่ที่ ตู้แช่แข็งนี่นะคะ ทุกคน แล้วเวลาเราจะทำกับอาหารเราก็ค่อยมาเอาขึ้นไปนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนเวลาเรากลับมาจากซื้อของนะคะ เราก็ต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ ทุกคน เพราะว่าคือก็เรายังอยู่ในช่วงโควิดกันอยู่นะคะ ทุกคน แล้วเราก็ ล้างให้สะอาดนะคะ นี่นะคะ มื้อนี้เรามีไก่ทอดหม้อไร้น้ำมันค่ะทุกคน แล้วก็ มีหมู3ชั้นนะคะ หมักทอดไร้น้ำมันค่ะ ทอดกับหม้อไร้น้ำมันค่ะทุกคน นี่นะคะ โอ้ใกล้สุกแล้วค่ะ ดูสีนะคะ น่ากินค่ะ หอมน่ากินจังเลย แค่ คลุกเกลือเองนะคะ ไก่ของเราแค่คลุกเกลือนะคะ แล้วก็เอาใส่ในหม้อทอดน้ำมันเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มีทั้งปีกไก่แล้วก็น่องไก่นะคะ หมูกรอบ หมูกรอบกระเทียมพริกไทยนะคะทุกคน น่ากิน So ทุกคนคะ แมวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แมวขอฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแมวด้วยนะคะ และอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับแมวในเพจแมวเยอรมนี Lifestyle ด้วยนะคะทุกคน แมวขอขอบคุณทุกคลิกทุกไลค์ ทุกกดติดตาม แล้วก็ทุก Subscribe นะคะ แล้วก็ทุกคลิกด้วยค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ แล้วยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน แล้วก็แมวขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน